แนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้งวดวันพุธนะคะ ของเซียนใบ้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ของเซียนใบ้ เพิ่งจะหลุดไปนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ งวดนี้นะคะเซียนให้เด่นสองเด่นสองรองสี่นะคะ วันนี้จะเข้าสามตัวเลยเนาะ มีสองมีเก้านะคะ มีสามสี่ หกนะคะ ชุดในตารางนะคะ สามตัวบนนะคะ สองตัวบน ชุดสี่ตัว 29 2 2 4 2 4 4 3 2 3 93นะคะ กับ63ตัวรองนะคะ เบิ้ลนะคะ22ชุด4ตัว9264 2คู่เด่น แนวทางนะคะ เวลาพัฒนาวันนี้นะคะ ของเซียนใบ้นะคะ เด่น2เด่น2รอง4นะคะ มี29 24 43 49นะคะ ตัวเด่น ชุด3ตัวบน6 2 4 4 9 3 6 2 2นะคะ2ตัวบน2 3 9 3 6 3ชุด4ตัวนะคะ2 9 9 2 6 4นะคะ2ตัวล่าง9 6 2 6นะคะ แล้วก็เบิ้ล2 2ท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ แนวทางของเซียนใบ้นะคะ